นายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติโพสต์ Facebook ในหัวข้อยืนให้ถูกที่ระบุว่าสงครามในตะวันออกกลางการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับอาหรับจะจบลงอย่างไรไม่มีใครบอกได้การสู้รบในฉนวนกาซาบานปลายไปสู่การสู้รบกับฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน การตอบโต้ของอิหร่านที่ยิงขีปนาวุธข้ามประเทศนับร้อยลูกใส่อิสราเอล ปฏิกิริยาของอิสราเอลและพันธมิตรตะวันตกจะเป็นอย่างไรยังไม่มีใครบอกได้ แต่เชื่อได้แน่ว่าต้องมีการตอบโต้ทุกรูปแบบในลักษณะเอาคืน มาเท่าไหร่ไปมากกว่าเท่าทวีคูณ สงครามการสู้รบในตะวันออกกลางจะขยายตัวลุกลามไปมากน้อยแค่ไหนยากที่จะประมาณการ แต่แน่นอนว่าทุกฝ่ายจะต้องแสวงหาพันธมิตรและพวก อิสราเอลมีสหรัฐและนาโต้เป็นพวก อิหร่านมีรัสเซียและจีนเป็นพวก ก่อนที่จะเกิดสงครามใหญ่ขยายตัวรัฐบาลไทยและกระทรวงการต่างประเทศจะต้องมีท่าทีให้ชัดเจนอย่ายืนผิดข้าง ไทยมีผลประโยชน์ที่ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีอย่าผลีผลามเข้าผิดทางการวางตัวเป็นกลางไม่ใช่เรื่องเสียหาย